สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันครับ อันนี้เป็นปากทางเข้าป่าครับ หรือว่าเป็นที่ทำการ ป่าไม้ชุมชนครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ มีผลผลิตของป่าเช่นหน่อไม้แล้วก็เห็ดโคนเป็นต้น กำลังออกอยู่ ชาวบ้านก็จะ ขับรถมาจอดรถไปตรงนี้แล้วก็จะเดินเข้าป่ากัน เสร็จ